อยากได้ที่หาผลจังเลย Robux ไม่พออีกแล้ว ไม่พอสักคลิปเลย Robux กันดีกว่าผมแนะนำโชโคสโตบริการเติม Robux rate 6อีกทั้งยังมีผลปีศาจและ game pass ที่คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ โอ้ย ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่น Blox Fruits เลย แต่อยากเวลตันทำยังไงดี ขอแนะนำ TNT Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โลกูนและ Mad City ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้ปีกจังเลยอ่ะ ไม่พออีกแล้ว ซื้อ Robux กันดีกว่า ผมขอแนะนำ Crystal Shop ร้านขาย Robux rate 6ขั้นต่ำเพียง 1 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีเกมให้คุณได้เลือกฟาร์มอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ อยากได้หูฟังจังเลยอ่ะ โอ้ต้นคลิปก็ไม่พอ นี่ก็ไม่พอ ไม่พอสักคลิปเลยอยากได้อ่ะทำไงดี ผมขอแนะนำ Chill Store ร้านเติม Robux rate 3ถึง rate 7มีทั้งกลุ่มและแบบ pass ลิงก์ Discord และลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับ God Robux บริการเติมเกมแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense บริการรับกดผลปีศาจ Blox Fruits และยังมี game pass ที่คุณได้ใช้อีกมากมาย อีกทั้งยังมีกด EXP และกดค่าเงิน Fragment ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้กูผมนะครับในเกม Roblox ที่ชื่อว่า Cube Piece นะครับ <coughs> เกม One Piece จะบอกว่ามาใหม่ได้ไหมไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมานานแล้วเกมนี้มันมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วนะแต่ผมเพิ่งทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดนะครับ อันนี้คือเล่นครั้งแรกเลยนะครับผมเห็นว่ามันนานแล้วผมก็เลยแบบมาเล่นแจกโค้ดทิ้งไว้นะเผื่อเกมจะบูมเผื่อคนจะมาเล่นกันนะครับ อ่ะกดไป Good luck บักซาคอม โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วเล่นยังไงวะเนี่ย เล่นยังไง EQ โอ้หมัด คือจริงๆก่อนเข้ามาเล่นน่ะ มันจะมีสอนเล่นอยู่นะครับ มีสอนเล่นอยู่ ตรงคำว่า control อ่ะ ไม่รู้ว่าในนี้มีป่ะ เมลีคิวฟุตไม่มีผมไม่มีอ่ะอ้าวมีเหรอ ไม่มีสิผมไม่มีคิวฟุต อือฮึ ดาบ one sword two sword three sword กันแบ็คเล็กฮาคิ coming soon ตอนนี้ผมมีหมัดอย่างเดียวเลย หมัดโง่ๆเลยไม่มีอะไรแล้ว สุ่มผล750 Robux starter kit ได้อะไรบ้างวะ ไม่รู้อะที่หาผล1,500ดาบซูซุย700แปลกดีครับ ทุกที่จะเป็นดาบโยรุฉลาดเสียตังแต่เกมนี้เป็นซูซุยนะครับ แปลกดีแปลกดี อันนี้เป็นเบรีคูณ2ค่าหัวคูณ2โอ้เจ๋งว่ะจะล่าคนได้ค่าหัวคูณ2โคตรเจ๋งเลย คูณ2 item บวก210 boat plus อันนี้น่าจะเป็นการซ่อมเรือนะครับ เรือมีฮอก รีผล50 Robux อือฮึ อันนี้อะไร อันนี้อะไร Strong Fishman Back Blade อันนี้คืออะไรเผลาเหรอ spin ผมไม่มี spin อ่ะ ไม่เป็นไรครับ โค้ดที่เราได้มี spin นะครับ วิธีการใช้โค้ดกดที่ chat box เหรออ้าวตรงนี้มี YouTube อะไรด้วย อ้าวกดไม่ได้ครับ ให้เขียนที่ chat box เหรอ มันจะได้เหรอ Fruit Buff F F R U I T B U F F ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน เราได้อย่างอันนี้ได้อะไร ได้หนึ่ง spin มันได้หรือยังได้จริงด้วยครับ ตอนนี้เรามีหนึ่ง spin แล้ว อ่ะ ต่อไปนะเป็น Bounty Update นะครับ BOUNTY แล้วก็อัปเดตใช่ไหมอัปเดต อัปเดต อ่ะ อันนี้ได้เงิน1,500กับหนึ่ง spin อ่ะ เราได้เงิน1,500แล้ว ตอนนี้ spin เรามีสองอันแล้วนะครับ ต่อไป release release ได้เงินอีก1,000นะครับ ต่อไป attribute attribute เหรอ น่าจะอ่านถูกแหละ อ่านผิดก็ช่างมัน ได้สอง spin นะครับ ตอนนี้เรามีสี่ spin ละ ก่อนจะไปสุ่มเดินดู map ก่อน มันวิ่งไม่ได้เหรอ ตัว Q เป็นการพุ่ง โอเค เหมือนทุกเกม ตัว Q เป็นการพุ่ง ผมอ่านมาแล้วล่ะวิธีการเล่นอ่ะ แต่ลืม อันนี้บัณฑิต บัณฑิตได้เงิน200เหรอหรือค่าหัว น่าจะได้เงิน200นะอ่ะลองดู ตอนนี้ผมมี2,500เมื่อไหร่จะตายนะ โอ้ย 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 มาดิ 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 เมื่อไหร่จะตาย เอ้าหาย ได้เงิน10 บาท เอ้าแล้วไอ้200ตรงหัวก็คืออะไร200อะไรเนี่ย เวลีเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้พอค่าจริงได้10 บาท ดีจริงๆ What the fuck ตรงนั้นอะไร เขาสู้กันอยู่อ่ะ มันไม่ใช่สู้นั่นมันบัณฑิตเอ้ย อะไรอ่ะ มันมีผลยางด้วยเหรอ What the fuck NPC มีผลยาง โอ้ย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 ในนี้คืออะไรขวดเหล้า สวัสดีครับ กูคุยกับรูปภาพ โอ้ยแหลกทำไมแหลก เฮ้ย อย่าตีเอ้ย อย่าตีกูไม่เอา ไม่เอา ออกไป อย่า โอเคเดี๋ยวเราลอง spin กันดีกว่าครับ เราจะได้อะไร อะไร rare อะไรคือ rare ที่สุด 0.5%น่าจะ rare สุดครับ มี Enduring คืออะไรวะ Strong Energetic Quick Glass Cannon Tank Fishman Ultimate Gainer Master Buso Black Blade Celestial ไม่ใช่ Celestial Dragon Willful อ่ะ ลอง spin ดู กดสุ่มตรงนี้ ก็ไม่บอก <laughs> ออกกดสุ่มตรงนี้ แล้วมันเขียนว่า buy ผมนึกว่ามันแบบมันซื้อ Robux ได้เป็น Quick มา เพิ่มวิ่งเร็ว6วิ่งเร็วจริงป่ะวะมันกดวิ่งยังไง Control Ultimate Z X C กดทุกปุ่มแล้ว กดทุกปุ่มแล้ว มันก็ไม่วิ่งให้กูสักที โอเค Quick นี่มันดีไหม Quick 2อันนี้น่าจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์วะ 2%นะ ต่อเลย หยุด Ultimate High Luck บวก50 Ultimate Meter Ultimate เลยนี่ไม่ดีไหมโอ้กระจอกไปเลย ต่อเลย ขอเนี่ย ขอพูดเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันคนนี่หว่า เฮ้ย ใจเย็น โอ้ยโอ้ยทำอะไรได้วะ บวก10 damage มาดิ มาเฮือโอ้จอดำ <laughs> โอเค ช่างมัน เดี๋ยวเรามาสุ่มต่ออ้าวมันดูไม่ได้เหรอ อ๋อเรามี strong โอ้กระจอกสุ่มต่อเลย หยุด กดหยุดไม่ได้เดี๋ยวมันหยุดเองสามอันนี้ดีแทงโอ้โห 2% buy อ่ะ ใช้50 Robux ได้1 spin อ่ะ ต่อเลย Energetic บวก50 stamina <laughs> อ้าวคนออกหมดเลย แล้วมันรับ quest ยังไงวะรับ quest จำได้ว่ามี NPC สีแดงๆอยู่อะอยู่ตรงไหนนั่นแหละลืมแล้ว มันกดวิ่งยังไงเนี่ย ผมลืมไปอันนี้ไง อันนี้คืออะไร อัปเกรดได้อะลากมาใส่นี่ไง โอ้ เล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็น เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย Village El โอ้โห เสียง โอ้โห เสียง NPC ใน Minecraft Help me free this town ฆ่า bandit 2ตัว มาดิ ก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก มา แยบแยบแยบไปดิ แยบไปดิ มาดิ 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 โอ้ทำไมตีมันต้องเด้งด้วยไม่เข้าใจ ไม่ชอบเลย มาดิโอ้ยโอ้ยมาดิ มาดิ เอาดิ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ โอ้ว่าจะตายแต่ละตัวฟาร์มโคตรยากเลยเกมนี้ โอ้แล้วไอ้พวก stamina ไอ้พวก stat มันดูไหนวะ อันนี้ผมไม่มีอยู่แล้ว stamina พวกแบบ stat มันไม่รู้มาใส่เดียวกันอีกรอบมา อีกมาดิมาอีกรอบเดี๋ยวรู้เลยว่าที่เนี่ยใครคุม มาดิ ทำไมมันมีเบลีขึ้น200ที่หัวทำไมผมไม่มีวะ หรือว่าค่าหัวผมมันเป็นศูนย์ น่าจะเป็นอย่างนั้น ตายเหอะตายเหอะ ตายเหอะขอร้องละตายเหอะ ตายเหอะ แล้วมันไม่มีเลเวลขึ้นอะไรเลยอันนี้ตัวผมเลเวลขึ้นเลย เอ้ยผมมีค่าหัวแล้ว150โอเคครับผมก็คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลย นะครับผมอ่านทุกเม้นต์นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ไปครับผมเย้ โอ้ยนั่นอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรมันล้อมรอบอ่ะ
Stand by you, stand by you, stand by you, stand by you.